อันนี้คือเป็นการซ้ำเติมยุคเศรษฐกิจที่ค่อนข้างที่จะอยู่กันยากลำบากอยู่แล้วถูกต้องไหมครับขนาดหมูที่ซื้อมานะวางอยู่หน้ารถก็ถูกขโมยด้วย
ค่ะ อืม
ที่จังหวัดอุดรธานีคุณผู้ชมครับแม่ค้าตามสั่ง นะโดนโจรขโมยเนื้อหมูนี่แหละครับ
อ้าว
ที่แขวนอยู่หน้ารถปรากฏว่าเอาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะเขามาทำอาหารกินเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อคือขโมยเสร็จปุ๊บเอามาทำเป็นหมูทอดอย่างงี้เหรอคะ
พอทำเสร็จปุ๊บนี่คือเขาเลี้ยงลูกอีก4คน เขาบอกเขาไม่มีงานทำไม่มีเงินซื้อเลยต้องไปขโมยคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงสายวานนี้นะฮะนางสาวมณีรัตน์อายุ
อ๋อ แหม
43 ปีเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งนะอยู่ที่เขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับอยู่ในซอยหนองบัว1มาแจ้งความร้องทุกข์นะครับที่สภ.เมืองอุดรธานีบอกว่าถูกคนร้ายขโมยเนื้อหมู8 กิโลกรัมที่วางเอาไว้หน้ารถจักรยานยนต์ก่อนเข้าไปซื้อของในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง นะครับปรากฏว่าพอออกมาเสร็จปั๊บเอ้า เนื้อหมูกระดูกหมูเครื่องในรวมทั้งหมด8 กิโลกรัมมูลค่า1,000 กว่าบาทนี่นะครับที่วางไว้ในตะกร้ารถจักรยานยนต์เนี่ยที่ขี่มา ปรากฏว่าออกมาเสร็จปุ๊บหายไปเลยครับกลับมาไม่พบถุงเขาก็พยายามเดินหารอบๆบริเวณลานจอดรถก็ไม่พบก็เลยมั่นใจว่าน่าจะถูกขโมยนะครับก็เลยมาแจ้งความครับ เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ย หากินลำบากเลยเศรษฐกิจมันไม่ดีอยู่แล้วกว่าจะขายของได้ก็ลำบากเหลือเกินนะคุณมณีรัตน์ก็บอกฝากบอกให้โจรเนี่ยเอามาคืนเพราะในช่วงเวลาใกล้กันนะครับก็มีรถคันอื่นที่จอดห่างไปอีก3คันก็ถูกคนร้ายขโมยหมูปิ้งและข้าวเหนียวมูลค่า100
ค่ะ
บาทเหมือนกันแต่คันนั้นน่ะเขาไม่อยากแจ้งความเพราะเขามองว่ามันแค่100
อ๋อ
บาทก็เลยไม่ได้แจ้งแต่ตัวเองไม่ได้โดนไป1,000
ค่ะ
กว่าบาทแล้วตัวเองจะต้องทำมาหากินอย่างนี้นะครับ ตำรวจมีการตรวจสอบและไปพบข้อมูลว่าไอ้คนร้ายคนนี้เนี่ยมันคล้ายกับคนร้ายที่เคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันนะคุณปุ้ยคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็เลยออกกำลังออกตรวจสอบบ้านผู้ต้องสงสัยปรากฏไปพบกับคนนี้ครับชื่อว่านาย X อายุ 33 ปีที่บ้านเช่าหลังหนึ่งนะครับในชุมชนสุขใจพัฒนา ตรวจสอบภายในบ้านพบเนื้อหมูทำเป็นกับข้าวก็คือทำเป็นข้าวหมูทอดเนี่ยฮะ1 จานครับกำลังจะกินกับลูก4คน
ค่ะ
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพัก
อา
จากการตรวจสอบว่ายังไงครับนาย X
คือตำรวจก็มีการสอบถามสอบปากคำนาย X คนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจำนนต่อฟ้าดินหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าจำนนด้วยหลักฐานสุดท้ายแล้วยอมรับสารภาพแต่โดยดีเลยนะคะว่าตัวเองนั่นแหละเป็นคนขโมยเนื้อหมูที่ลานจอดรถหน้าห้างสรรพสินค้าตรงนั้นมาค่ะจากนั้นก็เอาเนื้อหมูเนี่ยคือมาทำกับข้าวให้ลูกๆกินเพราะอะไรล่ะคะทำไมถึงต้องขโมย
ฮะ
เพราะว่าไม่มีงานทำไงเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวมีลูก4คนตั้งแต่อายุ3ขวบจนถึง10ขวบอะค่ะ ที่ทำไปเพราะไม่มีเงินจ่ายไม่มีเงินซื้ออาหารมาให้ลูกกิน ก็ทำงานสิคะ วิธีการของนาย X คนนี้คุณผู้ชมคือจะขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยตระเวนไปตามตลาดสดหน้าห้างสรรพสินค้าต่างๆพอไปพบเจอว่าใครเอาอาหารหรือว่าสิ่งของแขวนไว้ที่รถ X คนนี้ก็จะเข้าไปขโมยเลยนะคะแล้วนำกลับมาทำกินกันภายในครอบครัวไม่ได้เอาไปขายต่อแต่อย่างใดอ๋อเพื่อการกินไม่ใช่เพื่อการพาณิชย์นะคะเบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะส่วนกรณีการขโมยเนื้อหมูเนี่ยนะคะเดี๋ยวต้องมีการขยายผลต่อเนื่องจากว่าผู้ต้องหารู้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก่อเหตุมาหลายครั้งแล้วก็ลักษณะเนี่ยคือเป็นต่างกรรมต่างวาระความผิดเท่าไหร่ก็บวกตามกระทงไปนะคะ
ครับ
ทำงานเถอะ
ครับ
นะทำงานสุจริตเถอะ
ครับผม